จ๊าบของแท้นี่แหละจ๊าบของแท้ไม่ใช่จ๊าบตัวปลอมหนูจ๊าบของแท้จ๊าบของแท้นี่แหละจ๊าบของแท้จ๊าบตัวจริงตัวมาจากของแม่จะไม่งุ้งงิงงองแงงงอแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิกปุ๊กปิ๊กต้องแตงกินจุ๊บกินจิ๊บจุ๊บจิกจองแจงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าก็หนูน่ารักถ้าเป็นภาษาเหนือก็ไอ้เต้าหน้าหาถ้ารักจริงๆก็ต้องลิงจักจักอ้าวม้วนแท้ม้วนนี่มันม้วนแท้ครับจ๊าบจ๊าบของแท้จ๊าบตัวจริงต้องไม่ตอแตอ้าวจ๊าบจ๊าบของแท้
กินเลย
Yes no okay พอได้จะแม่จะให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้จะเรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนดีอย่างเงี้ยก็ได้หน้าหนูมันก็อาจจะมึนแต่ขอโทษทีหนูไม่หน่อมแนมอะบางวันมันก็อาจจะซึมแต่อยากให้รู้ว่าหนูของแท้
โอ้เก่ง สวย beautiful โอเค
จ๊าบของแท้นี่แหละจ๊าบของแท้ไม่ใช่จ๊าบตัวปลอมหนูจ๊าบของแท้จ๊าบของแท้นี่แหละจ๊าบของแท้จ๊าบตัวจริงตัวมาจากของแม่จะไม่งุ้งงิงงองแงงงอแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิกปุ๊กปิ๊กต้องแตงกินจุ๊บกินจิ๊บจุ๊บจิกจองแจงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าก็หนูน่ารักถ้าเป็นภาษาเหนือก็ไอ้
ตักให้ค่ะ เป็นไง
อร่อย
โอ้ very good ทำเอง เยี่ยมไหมไหนเยี่ยมเปล่า เยี่ยมมาก กินเลยครับ
งั้นหนูลองกินนะ
ครับ